ขออนุญาต เรียนเชิญนะครับผม บริษัทศิวบุตรจำกัดนะครับผมในการ ประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการนะครับผมของบริษัทครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
สวัสดีครับผมไกลกังวลนะครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับผม
โอเคครับผม เดี๋ยวผมขึ้นสไลด์แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดหน้านะ ไม่ใช่เปิดกล้อง กลับไปหน้าตะกี้ โอเคสวัสดีครับ เริ่มเลยไหมครับ
ครับผมเรียนเชิญครับผม
ครับผมอันนี้ผมชื่อไกลกังวลนะครับมาในเป็นผู้ประสานงานจากบริษัทศิวบุตรจำกัดนะครับอาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการกุ้งยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ โดยจุดมุ่งหมายของบริษัทศิวบุตรนี้เราจะเน้นในเรื่องของการร่วมมือและแลกเปลี่ยนกับลูกค้า หรือว่าผู้ร่วมทดลอง2ก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์3ก็เป็นในเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็จะขออธิบายความเป็นมาของบริษัทและที่มาของแนวคิดปฏิบัติที่บริษัท ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลากับลูกค้านะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของด้วยการที่ทางบริษัทเนี่ยได้ออกพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง ได้ทำงานลงพื้นที่จริงของเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับทั้งจะเป็นส่วนมากจะเป็นพื้นที่กันดารก่อนที่จะเข้ามาในวงการกุ้งนะครับจะเป็นพื้นที่กันดารอย่างภูเขา ที่ ไม่สามารถลำเลียงอุปกรณ์ขึ้นไปได้ ริมชายฝั่งทะเลหรือว่าสถานที่การทดลองเลี้ยงในรูปแบบต่างๆรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านลาวกัมพูชาแล้วก็ได้ไปศึกษาอยู่ที่ประเทศจีนอยู่พักหนึ่งนะครับ ทำให้เราเนี่ย เข้าใจเรื่องของสภาพพื้นที่ความสำคัญและความเหมาะสมของการใช้วัสดุชนิดต่างๆรวมถึงความคุ้มค่าในการลงทุน ซึ่งการลงทุนเนี่ยในปัจจัยเรื่องของการเลี้ยงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรทุกวงการทุกอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น สัตว์น้ำจืดกุ้ง หรือว่าสัตว์ที่ใช้น้ำน้อยในการเลี้ยง มันจะเชื่อมโยงถึงความคุ้มค่าและไม่คุ้มค่าในตลาดแต่ละระดับตั้งแต่ตลาด local จนถึงตลาดระดับ macroeconomic นะครับเราจึงเล็งเห็นว่าการลงทุนในเรื่องปัจจัยการเลี้ยงเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ที่ ในเรื่องของการคืนทุน การที่ร่วมมือและแลกเปลี่ยน รับรู้ถึงปัญหาของลูกค้าเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ นี่คือเป็นเรื่องของการดำเนิน แนวทางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพอร์ตเล็กๆ ก่อนที่เราได้ไปร่วมทดลองกันจากหลาย ๆ ที่นะครับ ก็จะมี ไปทดลองที่ทางลาวจำปาสักนะครับ ตอนนี้อันนั้นเป็นสถานที่ที่คณะประมงกรมประมงของประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยจำปาสักคณะประมงเนี่ยแลกเปลี่ยนความรู้เชิงวิชาการและภาคปฏิบัติในเรื่องของ การใช้น้ำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ R&D ร่วมกับฐานทัพเรือ ทั่วประเทศนะครับ แต่เราก็จะเป็นอันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นฐานทัพเรือสัตหีบ ต้องการ เก็บน้ำจืดในพื้นที่ฝึกฝนของทหารนะครับ ตรงกองเรือดำน้ำใหญ่ นะครับ อันนี้ก็ใช้พลาสติก 500 ไมครอน อันนี้ก็จะเป็น ทั่วไปในเรื่องของการเก็บน้ำจืดในพื้นที่ที่ไม่สามารถเก็บน้ำได้ที่เข้าถึงยากนะครับพลาสติก LDPE ก็จะเป็นจุดแข็งของเขาก็จะคือตรงนี้ในเรื่องของความยืดหยุ่นในการลำเลียง หรือว่าปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานที่ได้ง่าย โดยใช้อุปกรณ์หนัก น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่งเสริมการเลี้ยงก็คือเราก็ไปให้ความรู้ชาวบ้านอยู่ประมาณ 9 อำเภอ แต่ 9 อำเภอของจังหวัด ราชบุรีโดยดรชนินแสงรุ่งเรืองตอนนั้น ให้ทางบริษัทไปช่วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวิจัยร่วมกับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดในโครงการพระราชดำรินะครับ ตอนนั้น เราทดลองร่วมในเรื่องของบ่อพลาสติก เพื่อเอาไป เลี้ยง น้ำปลาน้ำจืดนะครับ ร่วมกับทาง ท่านอธิบดีอดิศรพรหมเทพ แล้วก็ ท่านดรชำนาญนะครับ ตอนนั้นก็ร่วมวิจัยร่วมกันนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Product ของทางบริษัทว่าทางบริษัทจริง ๆ แล้วมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะโฟกัสไปที่ตัวพลาสติก LDPE ตัวเดียวนะครับ หลักๆก็จะมีตัวพลาสติก LDPE ปูบ่อน้ำนะครับ แล้วก็พลาสติกใสขุ่นพลาสติกใสขุ่นก็โรงเรือนโรงปลูกกัญชาที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าโรงเพาะเลี้ยงทั่วไปนะครับ Root Blower System ระบบให้อากาศใต้น้ำแล้วก็เป็นอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมก็ Hot Air Product สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ Accessory ทั่วไปก็เป็นตอบโจทย์ลูกค้าเพื่อให้ครบวงจรเท่านั้นเอง เป็นเรื่องของโรงเรือนสำเร็จรูปบ่อ PVC แล้วก็บ่อขึ้นทรงตามการใช้งานนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนให้กับพื้นที่ โอเค เป็น product information คร่าวๆนะครับ ในเรื่อง ก็จะมีหลักๆเนี่ยของบริษัทศิวบุตรเนี่ยจะเน้นที่ความหนา 500 และ 300 ไมครอนนะครับ น่าจะเป็นความหนาที่เหมาะสมกับเกษตรกร คือบริษัทของผมเนี่ย ปกติเนี่ยทำงานร่วมกับเกษตรกรระดับกลาง แล้วก็ขนาดเล็กเป็นหลักงานใหญ่ ๆ จะ นานๆถึงจะแบบว่าลงไปจับทีหนึ่งนะครับ มันก็ความหนาเนี่ยระหว่าง 500 และ 300 ไมครอนเนี่ยเป็นความหนาที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ที่สุดเท่าที่บริษัทเคยทำและติดตั้งมานะครับ ก็จะต้องพลาสติก LDPE เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยทั่วไปเนี่ยต้องรับรู้อยู่แล้วว่าต้องมีความเหนียวยืดหยุ่น และที่สำคัญคือทนแดด ทนแดด ท่ามกลางสภาพการใช้งานจริงของประเทศไทยนะครับ และต้องมีรับประกัน รับประกันก็อย่าง 300 ไมครอนของบริษัทผมก็จะรับประกันที่ 2 ปี หมายถึงว่าถ้าภายใน 2 ปีเนี่ยเกิดการแตกกรอบจากแสงแดด ในกระบวนการใช้งานจริงเนี่ย ผมเปลี่ยนใหม่ให้ทันที ส่วน 500 ไมครอนก็คือ 3 ปี แต่อายุการใช้งานจริงที่เคยจับตัวเลขมาจริงๆ ก็คือตอนนี้ 500 ไมครอนก็ 10 ปี อย่าง 300 ไมครอนก็ 8 ปี เราสามารถหรือไม่ก็ที่ผมเอา โครงการต่างๆ ให้ขึ้นมาดูอย่างเช่นที่สัตหีบกองทัพเรือเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่าพลาสติกยังใช้งานได้จริงอยู่ ตอนนี้ เป็นขึ้นปีที่ 7 แล้ว นะครับ ในความหนา 500 ไมครอนครับ ต่อไปก็เป็นความหนา ทั่วไปนะครับ ก็คือมี 150 ไมครอน 200 ไมครอน 300 ไมครอน 500 ไมครอน เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกษตรกรหรือว่าทางศูนย์ราชการเนี่ยต้องการจะขอความหนาเดี๋ยวผมจะส่งสเปคไปให้หลัง inbox หรือหลังไมค์นะครับ ผมจะข้ามไปที่ part สำคัญก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ก็เป็นเรื่องของการเตรียมบ่อก่อนปูพลาสติกก็ทั่วไปครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือปรับบ่อให้เรียบได้รูปทรง เก็บเศษไม้เศษหินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ปูพลาสติกตอนกลางวัน ก็ไม่ควรจะดึงตึงเกินไปเพราะกลางคืนก็จะ มันจะหดตัวลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไป ส่วนมากก็รูปแบบการปูพลาสติกเนี่ยของพลาสติก LDPE เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4 แบบด้วยกันมี 4 option จากการที่สอบถามจากลูกค้าจริงนะครับ ในการใช้งาน เดี๋ยวผมเปิดให้แป๊บนึงนะครับ แบบแรกก็จะเป็นเรื่องของกันปูครับ หรือว่ากันพาหะนะครับ เป็นแบบทั่วไปมาตรฐาน แบบที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ slope นะครับ ส่วนแบบที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของ slope แนวให้อาหารนั่นเอง ก็จะเว้นตรงกลางเอาไว้ดูจากรูปนะครับ ก็จะเว้นตรงกลางเอาไว้ แล้วก็แบบที่4ก็คือแบบว่า ปูเต็มบ่อนั่นเอง วิธีการปูเต็มบ่อก็จะมีรูปแบบในการปูหลายแบบมาก จะเป็นเรื่องของการฝังชายหรือว่ายึดด้วยเชือก หรือว่าอาจจะแบ่งเป็นกี่ส่วน เดี๋ยวตอนหลังผมจะมีสไลด์หนึ่ง เปิดให้ดูนะครับว่าบางฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันแบบหลากหลายมากเลย อันนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ในเรื่องของแต่ละ option ก่อนนะครับ ในเรื่องของ ขั้นตอนการปูแต่ละอย่าง อย่างอันแรกก็การพาหะก็ป้องกันพาหะที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่บ่อ เช่นปูพาหะทั่วไป เล็กๆน้อยๆ แล้วก็เรื่องของ slope ครับ ป้องกันคันดิน slope รอบบ่อพังเสียหาย ซึ่งตรงนี้ก็จะดีในเรื่องของลดต้นทุนค่าซ่อมคันบ่อ ทำให้การไหลเวียนน้ำรอบบ่อเนี่ยดีขึ้น ประหยัดพลังงานค่าไฟจากเครื่องตีน้ำหรือระบบหมุนเวียนน้ำ นะครับ น้ำในบ่อมีปริมาณของสสารแขวนลอย น้อยกว่าบ่อที่ไม่ปูนะครับ อันนี้คือที่เราสอบถามจากลูกค้าที่ใช้จริง แล้วก็3ก็คือ slope แนวอาหาร ในเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยกุ้ง จะได้สีเหมือนกันแต่ว่าสีจะ drop ลงจากการปู PE เต็มบ่อ นะครับ อันนี้ผมถามจากห้องเย็นมา ส่วนปูพลาสติกเต็มบ่อเนี่ยมันดีกว่าในเรื่องของกุ้งสีที่สวยขึ้น ขายได้ราคาที่แพงกว่าปกติ เช่นถ้าเป็นกุ้งเป็นเนี่ยจะบวกราคาเพิ่มขึ้นกิโลละประมาณ 7-10 บาท อันนี้จากข้อมูลจริงที่เพิ่งสอบถามมานะครับ การเตรียมบ่อก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องปรับคันบ่อหลังจับกุ้ง เลนที่พื้นบ่อไม่มาก แล้วก็ ที่สำคัญคือประหยัดค่าใช้จ่ายในการแต่งขอบบ่อหลังการเลี้ยง แล้วก็เลี้ยงกุ้งต่อได้เลย ถ้าราคาดีอยู่อะไรนั่นครับ สามารถลงต่อได้เลย ไม่ต้องพักบ่อ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอันนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เป็น บ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ จะเป็นขนาดประมาณ4ไร่ เขาจะใช้วิธีการ ไม่ปูเต็มบ่อ ไม่ได้ซีลเป็นผืนเดียว แต่จะใช้วิธีการแบ่งเป็น4ส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนละไร่ ส่วนละไร่ หรือว่าส่วนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แล้วแต่ พื้นที่ของบ่อนั้นอย่าง3ไร่เราก็ต้องมาคำนวณคุยกับทางเกษตรกรแล้วว่าภายใน3ไร่เนี่ย รูปทรงของบ่อเป็นยังไงกว้างคูณยาวคูณลึกเท่าไหร่ เราก็จะทำส่งไปเป็นส่วนๆ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยจะไม่ปูแบบ ซีลทั้งผืน แต่เขาจะใช้วิธีการเลือกฝังชายในส่วนที่ประสานกัน พอจบการเลี้ยงปีหนึ่งเนี่ย เขาใช้ แรงงานในพื้นที่เนี่ย คลี่พลาสติกขึ้นมา เพื่อทำการตากบ่อ แล้วก็พอจะเริ่มเลี้ยงใหม่ก็ค่อยคลี่พลาสติกลงไปฝังในร่องฝังชายเดิมนะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่บางฟาร์มบางพื้นที่เขาก็มีการใช้อยู่ นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของตัวอย่างการกลบฝังชายธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ทั่ว การกลบฝังชายเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องทำการปูแต่ว่าเขาทำเป็นหลังเต่าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆ โดยทั่วไปก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าฝังชายแบบไหนก็เข้ามาสักเมตรหนึ่งแล้วก็ขุดฝังลงไป50เซนหรือว่าเมตรหนึ่งแล้วแต่ขนาดความหนักหรือว่าสเกลของบ่อนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเคสที่น่าสนใจเคสหนึ่ง เป็นเคสของกองทัพเรือที่ค่อนข้างจะยากที่สุด เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำขึ้นอยู่ตลอดเวลา โดยพื้นที่ที่ต้องการจะเก็บน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยื่นออกไป ถมใหม่และยื่นออกไปทำให้เกิดน้ำขึ้นอยู่ตลอดเวลา เขาเลยใช้วิธีเนี่ย ใช้พลาสติก 0.5 นะครับ ซีลเป็นผืนขนาดใหญ่เนี่ยครับ แล้วก็ใช้กำลังคนเนี่ย ค่อยๆคลี่ออกมา อันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆ พอคลี่ออกมาเสร็จปุ๊บ จะเปิดช่องช่องหนึ่งไว้สำหรับดูดน้ำออกไป ดูดน้ำเค็มข้างใต้ออกไปนะครับ ให้ดูปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากตอนดูดน้ำเค็มออกไปปุ๊บ ก็จะเติมน้ำจืดลงไปทันทีครับ จะเป็นในรูปแบบนี้ เคสนี้ผมทำมาหลายเคสแล้วลักษณะนี้ที่ว่าข้างใต้มีน้ำขึ้นมาตลอดเวลา แต่ว่าเขาต้องการเก็บน้ำจืดในพื้นที่ที่มีน้ำเค็มและต้องใช้เพื่อสาธารณูปโภคทั่วไปในพื้นที่ แต่เคสนี้น้ำในพื้นที่นะจะค่อนข้างขึ้นเร็ว คือนาทีต่อนาทีก็จะขึ้นมาแหละ ก็เลยต้องใช้กำลังคนค่อนข้างเยอะในการประสานงาน ผมเลยเป็นจุดมุ่งหมายของบริษัทเนี่ยครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยทั้งที่อยู่ในเขตพื้นที่เดียวกันเนี่ยก็แตกต่างกันแล้ว บางบ่อมีแก๊ส บางบ่อไม่มีแก๊ส เลยจะไม่สามารถจะใช้สูตรเดียวได้ในการปูพลาสติกนะครับ อันนี้คร่าวๆ อันนี้ผมเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งครับ ของตอนนั้นเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเกิดปัญหาทางด้านการเลี้ยงกุ้งก็คือโรคลงค่อนข้างจะเยอะ ผมได้ไปร่วมกับเกษตรกรแล้วก็ศูนย์วิจัยหนึ่ง เพื่อทำคือเกษตรกรเนี่ยเขาไม่อยากจะลงกุ้งในสเกลใหญ่และเวลาเสียหายเนี่ยค่อนข้างจะหนักเหมือนกันทั้งค่าแรงงานทั้งค่าสารเคมีค่าเตรียมบ่อใหม่ค่าไฟฟ้ามัน ค่อนข้างหนักเลยผมไปดูตัวเลขมาแล้วก็โหดจริงๆเกษตรกร เขาก็เลยใช้พื้นที่เดิมเนี่ยครับจะเห็นว่าเนี่ย จะเห็นในพื้นที่เดิมเลยว่ายังมี slope อะไรอยู่เหมือนเดิมเลยเขาใช้พื้นที่เดิมในการขุดดินขึ้นมาแล้วก็ ทำบ่อขึ้นทรงขนาดประมาณ 25 หรือ 27 ผมจำตัวเลขตรงๆไม่ได้นะครับ ยาวประมาณ 40 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 1.5 เมตร ในการเลี้ยงกุ้งเลย ไซซิ่งลงเพื่อว่า ปะทะประทังเอาตัวรอดไปเป็นช่วงๆพอเลี้ยงเสร็จปุ๊บก็เก็บบ่อขึ้นมาถ้าในช่วงไหนดีก็เก็บบ่อขึ้นมาปรับไปตามสภาพณช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็อีกเคสหนึ่ง แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ใช้ในพื้นที่เดิมเขาใช้คันบ่อที่ของเขาค่อนข้างใหญ่ อันนี้ใช้วิธีการชำกุ้งให้จนลูกกุ้งเนี่ยแข็งแรงแล้วค่อยปล่อยลงสู่บ่อใหญ่ เนี่ยครับ ลองดูตามภาพก็ตัวนี้จะใช้ความหนา500ไมครอนนะครับ แล้วก็ซีลหูให้เข้ากับโครงสร้างที่เป็น พวกโครงสร้างไม้ไผ่1 นิ้ว 1.25 อะไรก็ว่ากันไปที่หาได้ในพื้นที่ที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็เพาะชำกุ้งอยู่ในนี้เลย หลังจากนั้นไอ้ข้างๆเนี่ยดูตามรูปนะครับ จะมีท่อขนาดใหญ่เพื่อปล่อยลงสู่บ่อใหญ่ข้างๆอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของทางลูกค้าที่แต่ละพื้นที่เนี่ย ผมได้บอกว่าความแตกต่างจะค่อนข้างหลากหลายมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆของบางส่วนที่ผ่านมาซึ่งของผมจะเป็นพวกพื้นที่กันดารเป็นส่วนใหญ่ เป็นหลักนะครับก่อนที่จะเข้ามาในวงการกุ้ง ก็จะมียะลาปัตตานีไปหมดครับ ตะเวนชายแดนอะไรก็ไปหมดเพราะว่าจะต้องส่งกำลังคนในการนำพลาสติกขึ้นสู่พื้นที่ ที่เครื่องจักรไม่สามารถเอาขึ้นได้นะครับ นี่เป็นต้นนี่ก็เป็นโรงเรือนทั่วไปครับบ่อ โรงแฮชเชอรี่โรงกัญชาโรงอะไรก็ทั่วไปครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไร ทั่วไปในการดึงเวลาจะต่อแผ่นอะไรอย่างนี้ครับ หน้างานเวลาต่อแผ่นเราก็จะ ลดระยะเวลาในการทำหน้างานให้น้อยที่สุดเพื่อว่าไม่รบกวนกับสถานที่ของลูกค้า ก็จะแบ่งเป็น2ผืน3ผืนโดยการเราก็จะคำนวณกับลูกค้า อันนี้คือ ศิวบุตรครับ ประมาณนี้ครับ จบแล้วครับผม
ครับผมก็ ครับผม
ครับ
สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมนะครับผมหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับผมที่ มีข้อสงสัยนะครับผมเกี่ยวกับบริษัทศิวบุตร
สามารถถามได้เลยครับ
ครับผมสามารถถามเรียนเชิญครับผม
ฮัลโหลมีคำถามไหมครับ หรือว่าถ้าตอนนี้ยังคิดคำถามไม่ออกก็หลังไมค์ไว้ที่กรมประมงได้ครับแล้วเดี๋ยวให้กรมประมงส่งคำถามมาก็ได้ครับ
ทาง ที่สามารถ ทางฝ่ายเลขาไม่ได้ยินเสียงนะครับผม
ฮัลโหลยังได้ยินผมชัดไหมครับ
ครับผมยังได้ยินครับผม
ยังได้ยินนะครับ
สำหรับ เกษตรกรหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมท่านใดนะครับผมก็ถ้ามีคำถามนะครับผมก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือจะฝากคำถามได้นะครับผม
ครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ
พอดีมีข้อความจากดรชัยวุฒินะครับน่าจะไม่
ครับผม
ไหมครับ อยากสอบถามในประเด็นของการใช้พลาสติก PE อะครับทำ
ครับ
บ่ออนุบาลซึ่งในโครงการนะครับ ก็จะมีกิจกรรมรูปแบบหนึ่งที่เกษตรกรสามารถเลือกใช้พลาสติก PE ทำบ่ออนุบาลหรือบ่อชำกุ้งอะครับอยากสอบถามว่าแบบนี้ครับ
ครับผม
ขนาดติดตั้งที่บริษัทสามารถ ดำเนินการได้อะครับ ใหญ่สุดนี่คือขนาดเท่าไหร่หรือว่ารองรับน้ำได้ประมาณกี่ตันนะครับ หรือว่าจะมีรายละเอียดอื่นของบ่อชำเพื่ออธิบายเพิ่มเติมด้วยครับผม
เป็น หมาย หมายถึงว่าบ่อช้ำนี่หมายถึงว่าเป็นบ่อแนวขึ้นทรงเป็นกล่องเลยหรือว่า ผมทำเป็นผืนไปครับ
ขึ้นทรงสำเร็จรูปเลยครับผม อันนี้ของดรชัยวุฒิเลย
ขึ้นทรงสำเร็จรูปเลยใช่ไหมครับก็เท่าที่ผมเคยทำมาส่วนว่าผมทำทรงเหลี่ยมนะ ผมเคยทำสูงสุดประมาณ30กว่า คูณ30กว่าคูณ เท่าไหร่นะเดี๋ยว ผมจำ portfolio ไม่ได้ผมขอเปิด portfolio แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมดูให้ครับแป๊บนึง สักครู่นะครับผมเคยทำ30กว่าคูณ38ครับ แล้วก็ สูง 1.5 เมตร ความหนา 500 ไมครอนนะครับ เคยทำอยู่แต่ว่าสำคัญในเรื่องของโครงสร้างนะครับผมบอกเอาไว้ก่อนเพราะว่าในเรื่องโครงสร้างเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ บางที่เนี่ยทำบ่อใหญ่ไปแต่ว่าโครงสร้างเป็นโครงสร้างแบบไม่ค่อยดี มันก็พังเหมือนกัน สำคัญในเรื่องโครงสร้างที่จะไปติดตั้งด้วยอย่างเช่นถ้าบ่อใหญ่เกินเนี่ยก็ บางที่ส่วนมากเนี่ยเขาจะขุดลงไปสักประมาณ30-40 เซนเพื่อให้รองรับตรงตูดมันนะครับ ประมาณนี้ครับ
ผม
ครับ มีคำถา
ครับผมขอบคุณครับ
มมีไหมครับผมอยากตอบเหลือเกิน
มีเกษตรกรท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับ บริษัทศิวบุตรไหมครับผมสามารถสอบถามได้นะครับผม
ครับยังถามได้อยู่ครับ หรือก็มีอีกเคสหนึ่งจริงๆผมก็อยากจะเปิดให้ดูแต่ไม่ได้เอาลงมาตอนนั้นเป็น เก็บน้ำสำรองฉุกเฉินของ ตะเวนชายแดนเขาก็ให้ทำบ่อละให้เก็บให้ได้บ่อละประมาณ10 ตันเอาขึ้น ไปสู่ยอดเขาเนี่ยครับก็เราก็ทำเป็นทรงขึ้นไปอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ไปติดตั้งเข้ากับ โครงสร้างที่ทางตะเวนชายแดนเขาเตรียมเอาไว้อันนี้ก็เป็นข้อดีของพลาสติก LDPE ที่สามารถโยกย้ายได้ นะครับอีกข้อหนึ่ง ผมอยากจะเล่าไปเรื่อยครับ ฮัลโหลครับผม ยังได้ยินใช่ไหมครับ
ยังได้ยินครับผม
ครับผมเห็นเงียบหมดเลยผมก็ใจแป้วฮะว่า
ในส่วนของบริษัทศิวบุตรนะครับผม
ครับ
ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรสนใจนี่สามารถคอนแทคได้ตลอดเวลาไหมครับแล้วก็การเปิดทำการ
ตลอดเวลาครับ
เนี่ย ครับ
ก็จันทร์ถึงศุกร์ครับ เปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ inbox เข้ามาในเพจพลาสติกเกษตรก็ได้ครับใน Facebook นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ถ้าแบบว่า อยู่หน้าคอมก็จะตอบไปทันทีเลยครับ เรื่องการซ่อมแซมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เวลาซ่อมแซมเนี่ยโดยปกติของพลาสติก LDPE เนี่ยจะซ่อมแซมอยู่ประมาณ3แบบ นะครับแบบแรกก็คือ จะใช้ sealant tape คล้ายๆเทปของ เทปเวลาเราเอาไปแปะติดพวกบ่อแก๊สเวลารั่วเนี่ยครับพอนึกภาพออกไหมครับเทปที่เหมือนกาวขี้หมาครับ เหนียวเหนียว ก็จะเป็นตัวแรกนะครับซึ่งคนกุ้งหรือว่าโรงพวกไบโอแก๊สเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นลักษณะไหนอันนี้เป็นลักษณะการซ่อมแบบฉุกเฉินแบบแรกแบบที่สองก็คือ เป็นวิธีการซ่อมแบบใช้ลมร้อน ลมร้อนก็ ทั่วไปก็คือซีลให้มันติดกันอย่างเงี้ยครับ แบบที่สามก็คือเย็บใช้วิธีการเย็บ ซึ่งชาวบ้านบางคนก็ใช้วิธีการเย็บเอาโดยใช้ เชือกกันนกอะครับใช้เย็บเลย หลักๆ3อย่างที่เกษตรกรสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องจ้างใครมา ครับ ส่วนเรื่องผมเห็นคำถามในเรื่องของการคุ้มทุนแล้ว ในหัวข้อที่ถามมา ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะคุ้มทุนยังไงฮะว่าในเรื่องของเพราะว่าปัจจัยในเรื่องของการคุ้มทุนเนี่ยมันหลากหลายเหลือเกิน ใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของพลาสติกมันมีทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของสายพันธุ์กุ้งเรื่องของราคาขณะนั้น ประมาณเนี้ยครับ เลยค่อนข้างจะตอบยากเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
มี ท่านใดนะครับยังมีข้อสงสัยนะครับผมเกี่ยวกับบริษัทศิวบุตรนะครับผมยังสามารถสอบถามได้นะครับผม ถ้ามีเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับ ครับหรือว่าอยากจะดู case study อะไรที่มันแปลกๆหรือว่าแบบนี้เคยทำไหมทำได้ไหมก็ลองติดต่อเข้ามาได้ผมมีเคส ที่ออกนอกพื้นที่เนี่ยประมาณ 2-3 พันเคสเก็บเอาไว้ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้เกิดการซื้อขายกันแต่ว่าอยากจะได้ความรู้ที่ว่าเอาไปดัดแปลงใช้กับพื้นที่ของตัวเองได้เนี่ยยินดีมากเลย ครับ เพราะว่าบริษัทเก็บไว้มันก็เก็บไว้บริษัทเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ผมว่าเอามาเผยแพร่ให้คนอื่นด้วยดีกว่า มีคำถามอีกไหมครับ
น่าจะไม่มีคำถามนะต่อแล้ว
ครับผมไม่มีคำถามแล้วครับ
ครับผมถ้าเกิดว่ายังไงนะครับผมถ้าเกิดว่า เกษตรกรนะครับหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมท่านใดนะครับผม
ครับ
มีคำถามสงสัยนะครับผมก็สามารถติดต่อทางบริษัท ศิวบุตรได้นะครับผมตามช่องทางที่ทางศิวบุตร
ครับผม
ได้ให้ไว้นะครับผม
ครับผมหรือถ้าติดต่อผมไม่ติดต่อผ่านกรมประมงก็ได้ครับ
ครับผมหรือว่าจะสอบถามผ่านทางฝ่ายเลขาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวทางฝ่ายเลขานะครับผม
ได้ ครับ
ก็จะ รวบรวมคำถามนะครับผมแล้วก็สอบถามไปนะครับผม
ครับผม
แล้วก็แจ้งให้นะ
ยินดีเลยครับ ครับ
ครับผม